วันนี้จะมารีวิวห้องน้ำสาธารณะของเกาหลีนะครับ กลางโล่งโจ้งนะครับ กลางป่ากลางนา ห้องน้ำชาย โอ้ เข้ามาครับ เย็นฉ่ำเลยฮะ มีแอร์พร้อมนะครับผม แอร์เย็นเลยครับ โอ้โห นี่ห้องน้ำสาธารณะนะครับ โถส้วมมีครบครับ กระจกมี มีเพลงด้วยนะครับผม สุดยอดไหมฮะ ห้องน้ำเปิดเพลง แอร์ก็มี เพลงก็มีให้ฟัง มีสองห้องครับ แอร์อย่างเย็นเลยฮะ นะครับ ในห้องน้ำมีทิชชงทิชชู่พร้อมครับ แล้วก็เวลาทำธุระเสร็จทิ้งลงโถส้วมแล้วก็กดได้เลยครับ นะครับ นี่ครับ เขาบอกทิ้งได้เลย ไม่มีถังขยะครับ สุดยอดมาก